ข่าวระเบิดในนิวเดลีที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นถึง สิบสอง ศพดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการจับกุมที่แคชเมียร์แต่จุดที่น่าสนใจคือมันอาจเปิดเผยเครือข่ายก่อการร้ายที่ซับซ้อนกว่าที่คิดลองคิดดูสิถ้าคุณอยู่ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามแค่ข่าวสารแบบนี้ก็คงทำให้ทุกคนรู้สึกร้อนใจแล้วใช่ไหม แต่มาดูรายละเอียดกันให้เข้าใจง่ายๆกันเถอะเพื่อให้แม้แต่คนที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องความมั่นคงก็สามารถตามได้ไม่ยาก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการสอบสวนเหตุระเบิดรถยนต์ใกล้ป้อมแดงในกรุงนิวเดลีซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอินเดียยังคงดำเนินต่อเนื่องถึงวันที่สามแล้วในวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสำนักงานต่อต้านการก่อการร้ายแห่งชาติของอินเดียเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการสืบหาความจริงทีมงานจากโรงพยาบาลในพื้นที่ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติการณ์ครั้งนี้ขณะนี้เพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ศพแล้วซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงและผลกระทบที่ร้ายแรงของเหตุการณ์นี้ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกระบวนการสอบสวนถึงสามคนได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าตำรวจกำลังตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างการระเบิดครั้งนี้กับการจับกุมกลุ่มบุรุษเจ็ดคนรวมถึงอาวุธและวัสดุทำระเบิดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในแคว้นจัมมูและแคชเมียร์หรือไม่และนี่แหละคือจุดที่เริ่มน่าสนใจเพราะมันอาจชี้ให้เห็นถึงแผนการที่ใหญ่กว่าที่ใครๆคาดคิด ก่อนเกิดการระเบิดในนิวเดลีเพียงไม่กี่ชั่วโมงในวันจันทร์ที่ผ่านมาตำรวจในแคว้นจัมมูและแคชเมียร์ได้ประกาศข่าวการจับกุมบุรุษเจ็ดคนซึ่งรวมถึงแพทย์สองคนที่ถูกควบคุมตัวในปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายการตรวจค้นได้ดำเนินไปยังหลายจุดในแคชเมียร์รวมถึงในรัฐหรยานาและอุตตรประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับเดลีโดยพบปืนพกสองกระบอกปืนไรเฟิลจู่โจมสองกระบอกและวัสดุสำหรับทำระเบิดหนักถึง สองพันเก้าร้อย กิโลกรัมซึ่งปริมาณนี้เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงหากนำไปใช้อย่างผิดๆแถลงการจากตำรวจแคชเมียร์อธิบายว่าการสอบสวนได้เปิดเผยระบบนิเวศของผู้ก่อการร้ายที่ปกปิดตัวอยู่ในสังคมปกตินั่นคือกลุ่มคนทำงานอาชีพและนักศึกษาที่ถูกชักจูงให้เข้าสู่เส้นทางรุนแรงโดยมีผู้บงการจากต่างประเทศที่ทำงานจากปากีสถานและประเทศอื่นๆเป็นผู้ควบคุมและจุดที่มักถูกมองข้ามคือการที่บุคลากรทางการแพทย์ถูกพัวพันด้วยมันทำให้เราต้องคิดถึงว่าใครบ้างที่เราสามารถไว้ใจได้ในสังคม ตำรวจยังเสริมว่าบุรุษกลุ่มนี้มีความเกี่ยวพันกับกลุ่มติดอาวุธชื่อจาอิดอิโมฮัมหมัดเจมและอันซากัสวัตอุนฮิน ในปากีสถานซึ่งทั้งสองกลุ่มถูกอินเดียจัดให้เป็นองค์กรก่อการร้ายอย่างเป็นทางการแต่ที่นี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความเห็นต่างเพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าการจับกุมเหล่านี้เป็นเพียงการปราบปรามทางการเมืองมากกว่าการต่อต้านภัยจริงๆหรือไม่ มันทำให้เกิดคำถามว่าแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงของความขัดแย้งในภูมิภาคนี้คืออะไร เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพดูว่าความขัดแย้งในแคชเมียร์เป็นเหมือนกับสนามรบที่ซ่อนอยู่ซึ่งทั้งสองฝ่ายคืออินเดียและปากีสถานต่างอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนนี้มานานหลายทศวรรษการจับกุมและระเบิดแบบนี้จึงเป็นเพียงจุดเล็กๆในภาพใหญ่ของปัญหาความมั่นคงที่ซับซ้อนเช่นการสิงสู่ดินแดนเพื่อสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนหรือการใช้ความรุนแรงเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเมืองซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตคนธรรมดาในภูมิภาคนี้อย่างมาก และนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกลำบากใจคุณคิดอย่างไรกับการเชื่อมโยงระหว่างเหตุระเบิดในนิวเดลีกับการจับกุมในแคชเมียร์ มันเป็นเพียงอุบัติเหตุหรือเป็นส่วนหนึ่งของเกมใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองระหว่างประเทศ ความปลอดภัยในเมืองใหญ่ของเราเช่นเดลีจะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการพัฒนานี้ และการที่แพทย์ถูกพัวพันทำให้คุณสงสัยในระบบการศึกษาและอาชีพในสังคมหรือเปล่า แบ่งปันความเห็นของคุณในความคิดเห็นข้างล่างได้เลย เราต้องการฟังมุมมองจากทุกคนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สร้างสรรค์ ติดตามข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช ฟอเรียน ที่มา ซี เอ็น เอ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ชาลนุเซช ดอท คอม สแลช เอเชีย สแลช เดลี ขีดกะขีด บลัส ขีดเดท ขีดโท ขีดไรซิส ขีด หนึ่งสอง ขีดอินเดีย ขีด ออทอริตี้ ขีด โพรบิง ขีด อีฟ ขีด อินซิเดน ขีด ลิง ขีด เอเลีย ขีด เอเรส ขีด ห้าสี่หกสองสองศูนย์หก